ลิมศึกยุคนประธานเข็มที่ระลึกแก่ข้าราชการครูและนักเรียนโรงเรียนเบญจมาราชูทิศจังหวัดนครศรีธรรมราช วันนี้เวลา 10:06 น.พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนประธานมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาเสด็จไปโรงเรียนเบญจมาราชูทิศอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 แล้วประทานเข็มเกียรติคุณแก่ครูบุคลากรทางการศึกษาและฝ่ายสนับสนุนที่ปฏิบัติหน้าที่ครบ 30 ปี 20 ปีและ 10 ปี ประทานเกียรติบัตรแก่ครูผู้ทุ่มเทเสียสละประทานรางวัลด้านต่างๆและทุนการศึกษาแก่นักเรียนของโรงเรียนในภาคีมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา โรงเรียนเบญจมาราชูทิศจังหวัดนครศรีธรรมราชตั้งขึ้นปี 2441 เดิมชื่อโรงเรียนสุขุมาภิบาลวิทยาต่อมารัชกาลที่ 6 พระราชทานชื่อว่าโรงเรียนเบญจมาราชูทิศเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้ทรงวางรากฐานการศึกษา มีนักเรียน 2,782 คนครูและบุคลากร 273 คนในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานตามปรัชญาของโรงเรียนคือการเรียนดีฝีมือเก่งกีฬาเยี่ยมมารยาทยอดที่ผ่านมาได้ร่วมกันมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ 6 และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสร้างประโยชน์เพื่อสืบสานพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้านการศึกษาและพัฒนานักเรียนตามคุณลักษณะพลเมืองที่พึงประสงค์ ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์มอบโล่รางวัลพระราชทานและใบประกาศเกียรติคุณตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ประจำปี 2566 วันนี้เวลา 13:59 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาในการมอบโล่รางวัลพระราชทานแก่ผู้แทนเรือนจำที่ได้รับรางวัลเรือนจำดีเด่นตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ประจำปีพุทธศักราช 2566 จำนวน 16 แห่ง และมอบใบประกาศเกียรติคุณสำหรับโรงพยาบาลแม่ข่ายของเรือนจำ 16 แห่งและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดที่สนับสนุนการดำเนินงานของเรือนจำ 14 แห่ง รางวัลพระราชทานเรือนจำดีเด่นตามโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์จัดขึ้นตามพระดำริของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาองค์ประธานกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ด้วยมีพระประสงค์เพื่อสร้างขวัญกำลังใจเชิดชูเกียรติและพัฒนาการทำงานของเรือนจำรวมทั้งโรงพยาบาลแม่ข่ายและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด รางวัลแบ่งได้7ด้านคือด้านการป้องกันและควบคุมโรคที่สำคัญด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมและสุขภาพด้านการพัฒนาระบบบริการสุขภาพผู้ต้องขังด้านการพัฒนาบุคลากรด้านมุมสุขภาพราชทัณฑ์ปันสุขด้านการจัดบริการสุขภาพจิตและจิตเวชผู้ต้องขังและด้านนวัตกรรมราชทัณฑ์ปันสุข พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยดินโคลนถล่มในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบภัยดินโคลนถล่ม ในวันนี้เวลา 11:20 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตจำนวน 260 ถุงโดยมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอซึ่งเป็นตัวแทนราษฎรเพื่อเชิญไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบภัยดินโคลนถล่มและมอบแก่ราษฎรผู้ประสบภัยในพื้นที่อำเภอเมืองภูเก็ตณหอประชุมสำนักงานเทศบาลตำบลการนอำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ ในโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้กับราษฎรที่ประสบภัยและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ ในการนี้องคมนตรีได้ลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบภัยดินโคลนถล่มในพื้นที่ตำบลกะรนอำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตจำนวน 6 ชุดซึ่งเป็นผู้สูงอายุต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ทั้งนี้องคมนตรีได้พูดคุยให้กำลังใจและขอบคุณผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอและเจ้าหน้าที่ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องรวมทั้งจิตอาสาพระราชทานในการปฏิบัติหน้าที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนได้อย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นองคมนตรีเดินทางไปโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตอำเภอเมืองเพื่อเยี่ยมผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุดินโคลนถล่มและเข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตจำนวน2รายเป็นคนไทยและหญิงชาวเมียนมา ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและทรงให้ความสำคัญในการรักษาพยาบาลผู้บาดเจ็บอย่างเท่าเทียมกันและทันท่วงที พระมหากรุณาในครั้งนี้พระราชทานให้กับคนทุกคนและทุกเชื้อชาติตามหลักมนุษยธรรม ในการนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีได้ร่วมประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดดินโคลนถล่มในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตณห้องประชุมสำนักงานเทศบาลตำบลกะรนอำเภอเมืองภูเก็ตโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้ากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดในอำเภอและหัวหน้าส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมและรายงานการเกิดดินโคลนถล่ม รวมทั้งรับฟังรายงานการให้ความช่วยเหลือราษฎรที่ประสบภัยดินโคลนถล่ม ทั้งนี้องคมนตรีได้เชิญพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการให้ความช่วยเหลือราษฎรให้แต่ละหน่วยงานน้อมนำไปปรับใช้เพื่อให้การช่วยเหลือราษฎรเป็นไปอย่างรวดเร็วและทั่วถึง จังหวัดภูเก็ตเกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่โดยเฉพาะอำเภอเมืองภูเก็ตทำให้ดินอุ้มน้ำและรับน้ำไม่ไหวเกิดดินโคลนถล่มเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม 2567 ทำให้บ้านเรือนราษฎรสิ่งสาธารณประโยชน์และถนนได้รับความเสียหายและได้รับผลกระทบใน1อำเภอ3ตำบลได้แก่ตำบลการนตำบลราวัยและตำบลฉลอง 9 หมู่บ้านบาดเจ็บ 19 รายและเสียชีวิต 13 รายโดยจังหวัดภูเก็ตและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องได้เร่งดำเนินการสำรวจและให้ความช่วยเหลือราษฎร รวมทั้งจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคที่พักอาศัยชั่วคราวให้กับประชาชนผู้ประสบภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติสุขโดยเร็วปัจจุบันฝนหยุดตกแล้วซึ่งจังหวัดได้จัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อไป องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระสงฆ์ที่ทรงตั้งสมณศักดิ์ วันนี้เวลา 15 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายนุรักษ์มาประณีตองคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระสงฆ์ที่ทรงตั้งสมณศักดิ์ณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะจำนวน5รูปดังนี้ พระเทพวัชราจารย์เป็นพระธรรมวชิรปัญญาจารย์ไพศาลศาสนวรกิจวิจิตรธรรมประกาศกตรีปิฎกบัณฑิตมหาคณิตสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นธรรมสถิตณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารพระอารามหลวงกรุงเทพมหานคร มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้6รูป พระราชจริยาภรณ์เป็นพระเทพวัชรศรีลาภรณ์คุณากรธรรมนิวิทย์พิพิธศาสนธุราธรมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นเทพสถิตณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารพระอารามหลวงกรุงเทพมหานคร มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้5รูป พระราชรัตนสุนทรเป็นพระเทพวัชรานุสิทธิ์พัฒนวรกิจโกศลวิมลสมจริยากรมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นเทพสถิตณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารพระอารามหลวงกรุงเทพมหานคร มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้5รูป พระสมุหวรคณิตสรสิทธิการเป็นพระราชวัชรสิทธิคุณอดุลธรรมวราภรณ์มหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารพระอารามหลวงกรุงเทพมหานคร มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้4รูป และพระมงคลวชิรากรเป็นพระราชปัญญาวชิรากรบวรธรรมโสภิตมหาคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารพระอารามหลวงกรุงเทพมหานคร มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้4รูปทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 นอกจากนี้มีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระมหาวิเชียรชินวังโสประเรียนธรรม4ประโยควัดวังหินจังหวัดพิษณุโลกเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญฝ่ายวิปัสสนาธุระมีนามว่าพระภาวนาวชิราจารย์ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 8 สิงหาคม 2567 และพระครูปลัดสุวัฒนพรหมวิหารคุณสิริวัดทรงเสวยจังหวัดชัยนาทเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญมีนามว่าพระรังสีวชิรคุณทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 องคมนตรีเป็นประธานพิธีมอบประกาศนียบัตรและเข็มวิทยาฐานะภายใต้โครงการ RDPB Talk วันนี้นายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีที่ปรึกษาคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นประธานพิธีมอบประกาศนียบัตรและเข็มวิทยาฐานะให้แก่ผู้สำเร็จการศึกษาอบรมหลักสูตรนักบริหารการพัฒนาตามแนวพระราชดำริรุ่นที่ 12 และหลักสูตรนักพัฒนาตามแนวพระราชดำริรุ่นที่ 11 ภายใต้โครงการ RDPB Talk ประจำปี 2567 ที่โรงแรมปรินซ์พาเลซกรุงเทพ โครงการนี้จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผ่านการศึกษาอบรมหลักสูตรต่างๆเพื่อสร้างเอกลักษณ์คนกปร.ไปยังหน่วยงานเครือข่ายตามแผนพัฒนาทรัพยากรบุคคลสำนักงานกปร.ระยะ 4 ปี พ.ศ. 2567 ถึง 2570 เพื่อขับเคลื่อนแนวพระราชดำริและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นประโยชน์ต่อการเผยแพร่และขยายผลการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โอกาสนี้องคมนตรีกล่าวให้โอวาทโดยขอให้ทุกคนร่วมเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายในการขับเคลื่อนการพัฒนาตามแนวพระราชดำริและปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นเอกลักษณ์คนกปร.ตัวคูณที่จะร่วมกันสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงสืบสานงานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงให้ขยายผลไปทั่วทุกพื้นที่ของประเทศไทยเพื่อสร้างความอยู่ดีมีสุขให้แก่คนไทยทุกภาคส่วน องคมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการอบรมนักเรียนต้นแบบโรงเรียนราชประชานุเคราะห์รุ่นที่ 1 วันนี้ที่ศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา 904 เขตบางเขนพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรมนักเรียนต้นแบบโรงเรียนราชประชานุเคราะห์รุ่นที่ 1 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 ถึง 30 สิงหาคม 2567 เพื่อสร้างจิตสำนึกและพฤติกรรมที่เหมาะสมกับการเป็นนักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เป็นแบบอย่างให้กับนักเรียนรุ่นต่อไปได้และเพื่อให้นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์มีเจตคติที่ดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ถือกำเนิดจากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการให้การสงเคราะห์ด้านการศึกษาแก่นักเรียนด้อยโอกาส ปัจจุบันมีโรงเรียนราชประชานุเคราะห์กว่า 67 แห่งทั่วประเทศมีนักเรียนที่เปลี่ยนสถานะจากเด็กด้อยโอกาสสู่เด็กได้โอกาสกว่า 37,000 คน มูลนิธิอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรเปิดโครงการประกวดภาพถ่ายประจำปี 2567 ครั้งที่ 5 ชิงถ้วยพระราชทาน ดร.สุเมธ ตันติเวชกุลประธานกรรมการมูลนิธิอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีร่วมกับ 14 องค์กร จัดทำโครงการประกวดภาพถ่ายอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรประจำปี 2567 ภายใต้แนวคิดชีวิตในอุทยานสิ่งแวดล้อมนานาชาติสิรินธรเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงมีต่อการฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมปลุกจิตสำนึกให้ประชาชนรักหวงแหนร่วมกันปกป้องดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมไว้คู่แผ่นดินไทย แบ่งเป็นประเภทภาพเดี่ยว 14 รางวัลประกอบด้วยรางวัลยอดเยี่ยมชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมเงินรางวัล 50,000 บาท และประเภทภาพเล่าเรื่องเป็นกลุ่มภาพแต่ละเรื่อง 5 ภาพ ผู้สนใจสามารถส่งภาพเข้าประกวดได้ที่ www.sirinthornpark.or.th ระหว่างวันที่ 28 สิงหาคม 2567 ถึง 31 มกราคม.